นี่เป็นพื้นที่สวนเกษตรผสมผสานของนายเดชา และนางอ้อยทิพย์ชมชัยเกษตรกรตำบลช่องสามหมออำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ที่ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ไร่นามาทำเกษตรผสมผสานหลากหลาย ทั้งปลูกพืชประมงและเลี้ยงสัตว์ โดยเน้นทำเกษตรปลอดสารเคมี เนื่องจากปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ไว้เป็นแหล่งอาหารที่มั่นคงของครอบครัว และจำหน่ายควบคู่กันไปด้วย โดยนายเดชาได้กล่าวว่าตนได้ปรับเปลี่ยนที่นาไร่ที่มีมาทำเกษตรผสมผสาน โดยทำในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป จนปัจจุบันสามารถสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวได้แล้ว โดยได้ทำการขุดบ่อเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการทำการประมงจำนวน 3 บ่อ และก็ทำการเลี้ยงปลากินพืชเช่นปลานิลปลาซิวกุ้งฝอยหอยขมในบ่อ และก็เลี้ยงปลาหมอในกระชัง และก็น้ำมาใช้ในการเกษตรก็คือปลูกพืช โดยเริ่มแรกนั้นก็ปลูกไว้หลายชนิด และก็ค่อยๆปรับให้มีพืชหลักเพื่อเป็นรายได้มาใช้จ่ายเป็นรายวันของครอบครัว โดยขณะนี้ได้ปลูกพืชหลักก็คือข่าแดงใหญ่ ที่ใช้พื้นที่ปลูกประมาณ 60-70% ของพื้นที่ทั้งหมด ส่วนที่เหลือก็จะมีพืชชนิดอื่นๆ เช่นฝรั่งกิมจู กล้วยมะละกอมะม่วง มะพร้าวน้ำหอมตะไคร้และพืชผักสวนครัวต่างๆ โดยเน้นปลูกแบบปลอดสารเคมี และก็ทำน้ำหมักชีวภาพเองเพื่อใช้ในการเกษตร ส่วนด้านปศุสัตว์นั้นก็จะทำการเลี้ยงหมูขาวเพื่อขายเป็นลูกหมูและก็หมูขุน โดยนายเดชาได้กล่าวเพิ่มเติมว่า จากอดีตที่ทำเกษตรเชิงเดี่ยวทำนาทำไร่ มักประสบปัญหาผลผลิตและราคาไม่คุ้มค่ากับที่ลงทุนลงแรง ซึ่งหลังจากเปลี่ยนมาทำเกษตรผสมผสาน ชีวิตครอบครัวก็มีความมั่นคง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาก โดยในสวนเกษตรจะเน้นข่าแดงใหญ่เป็นพืชหลักที่ทำรายได้เป็นรายวัน จากการขายหน่อขายดอกและก็ต้นพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีรายได้ส่วนอื่นๆ เป็นรายวันรายสัปดาห์ที่เข้ามาเสริมเช่น รายได้จากการขายผลฝรั่ง ขายปลาขายหอยขม และก็นำรายได้เป็นรายวันมาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว และนำมาเป็นค่าอาหารในการเลี้ยงหมู ซึ่งปัจจุบันมีหมูแม่พันธุ์จำนวน 2 ตัว สามารถออกลูกได้รวมกันต่อครั้งประมาณมากกว่า 30 ตัว และก็ทำการเลี้ยงขุงประมาณ 3 เดือนก็ขายออกไป ซึ่งก็จะได้เงินก้อนครั้งละกว่า 150,000 บาท ซึ่ง 1 ปีก็จะมีเงินก้อนจากการขายหมูประมาณ 3 ครั้ง ที่ใช้เงินรายได้รายวันจากการปลูกพืชประมงมาเป็นค่าอาหารในการเลี้ยงหมู ส่วนค่าอาหารในครอบครัวก็ลดลงไปมากเนื่องจากกินในสิ่งที่ปลูกที่เลี้ยง ทั้งหอยทั้งปลาทั้งกุ้ง และก็พืชผักสวนครัว และทุกวันนี้ลูกชายที่ไปทำงานรับจ้าง ก็พาครอบครัวกลับมาช่วยงานทางบ้านทำเกษตรผสมผสาน โดยไม่ต้องไปทำงานที่อื่น ส่งผลให้ครอบครัวมีความสุขและก็ยั่งยืนในการทำเกษตรผสมผสานครับ